สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตานะคะ กับรายวิชาภาษาไทยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นในภาคเรียนที่สองนะคะ ที่เราได้เจอกันค่ะ อ่าวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเรื่องคำที่มีความหมายตรงข้ามกันนะคะ คำที่มีความหมายตรงกันข้ามนะคะ หมายถึงคำที่แสดงให้เห็นว่าคำนั้นมีความหมายขัดแย้งกันนั่นเองค่ะ อ่าต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำที่มีความหมายตรงกันข้ามนะคะนักเรียน อ่ะอย่างเช่นนะคะคำว่ากว้างตรงข้ามกับคำว่าแคบค่ะ จริงตรงข้ามกับคำว่าเท็จ กลัวตรงข้ามกับคำว่ากล้าค่ะ ตื่นตรงข้ามกับคำว่าหลับ ขาวตรงข้ามกับคำว่าดำ ถูกตรงข้ามกับคำว่าแพงค่ะ ง่ายตรงข้ามกับคำว่ายาก เข้าตรงข้ามกับคำว่าออก เช้าตรงข้ามกับคำว่าค่ำนะคะ ขวาตรงข้ามกับคำว่าซ้ายค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะคำที่มีความหมายตรงกันข้ามนะคะนักเรียน อ่ะสุนัขจิ้งจอกตัวเล็กกับสิงโตตัวใหญ่เป็นเพื่อนรักกันนะคะอ่ะเรามาดูนะคะว่าคำไหนที่เป็นคำที่มีความหมายตรงกันข้ามค่ะ ก็คือคำว่าเล็กกับคำว่าใหญ่นั่นเองค่ะนักเรียน อ่ะเล็กนะคะก็จะหมายหมายถึงว่ามีขนาดย่อมกว่าเมื่อเทียบกันนะคะ ส่วนคำว่าใหญ่ก็จะมีความหมายว่ามีขนาดโตกว่าเมื่อเทียบกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคำที่มีความหมายตรงกันข้ามนะคะคำว่าเล็กกับคำว่าใหญ่นั่นเองค่ะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะ นักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code ใบความรู้ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code คลิปวิดีโอนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ